ก็ นี่ครับ เพื่อนๆสวัสดีวันนี้ผมก็มา เอาปุ๋ย ดินใบไม้ที่หมักไว้มาใส่ ร่องมันแบบนี้เลยครับ นี่ครับ มันอายุสองเดือนนะครับเนี่ยเพื่อนๆ สองเดือน ห้าวันหรือไงเนี่ยหรือ สองเดือนนิดๆนะครับ ไม่ถึงสองเดือนครึ่งครับเนี่ย เป็นปุ๋ยหมักที่ ผมหมักไว้ตอนหน้าแล้งนะครับถ้าใครเป็นเพื่อนในเฟซผมนี่ก็ จะเห็นเลยว่าผม หมักใบไม้ตรงนี้ครับเนี่ย เนี่ยครับในสวนป่าแล้วก็เอามาลองพื้นก่อนปลูกไปแล้วหนึ่งรอบครับแล้วก็มันสองเดือนผมก็มาใส่อีกครับ นี่ครับเพื่อนๆ ปุ๋ยสูตรยังไม่ได้ใส่เลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยเป็นแบบนี้เลยใบไม้ครับ ดินใบไม้หมักเองกับมือครับ เนี่ยครับดู ขนาดต้นครับจะให้ดู เนี่ยครับ ประมาณเนี่ย ก็เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับว่ามันดีจริงหรือเปล่าครับ ก็ไม่ดีก็ว่าไม่ดีนะครับ พูดตามความเป็นจริงไปเลยเพราะว่า ไม่รู้จะโกหกไปทำไมครับ ก็มีปุ๋ยใบไม้อยู่แล้วแล้วก็มันจะประหยัดเรื่องปุ๋ยเคมีไปด้วยแต่ว่าลองทำปีแรกครับไม่รู้มันจะดีหรือเปล่า แต่ดินใบไม้เนี่ยผมใช้มาสี่ปีผมก็ทำมาเรื่อยครับไว้ปลูกต้นไม้ใส่ผลไม้มันก็ดีครับวันนี้มาลองใส่มันเพราะมันมีเยอะแล้วใบไม้ แต่ก่อนมีไม่มากครับ แต่ตอนนี้ต้นไม้มันเริ่มโตแบบนี้ ใบไม้เยอะครับ เป็นตันๆก็เยอะเราก็มาใส่มันไปเลยครับ ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน